สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook นะคะเรามาดูวิธีการปิดคอมเมนต์โพสต์ของ Facebook นะคะ ไม่ให้ใครมาคอมเมนต์โพสต์ของเรายกเว้นเพื่อนของเรานะคะ ถึงแม้ว่าโพสต์นั้นเราจะตั้งค่าเป็นสาธารณะก็ตามค่ะ เราสามารถที่จะมาตั้งค่าให้คนที่คอมเมนต์เราเป็นแค่เพื่อนเราได้เท่านั้นนะคะอ่าวิธีการก็ไม่ยุ่งยากเดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามาที่แอป Facebook เลยนะคะ อันนี้คือหน้าหลักของเราใช่ไหมคะ เดี๋ยวปุ้ยจะลองโพสต์รูปภาพรูปภาพหนึ่งค่ะ ลงไป อ่าเดี๋ยวขอเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกถัดไป ตรงนี้เราเลือกเป็นสาธารณะนะคะ ไม่ใช่เลือกเป็นเพื่อนหรืออะไรนะคะ แต่เราเลือกเป็นสาธารณะเลย แล้วก็มาโพสต์นะคะอาจจะเห็นว่าตรงนี้เราโพสต์ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราอะค่ะ เลื่อนลงมานะคะ จะเห็นในส่วนนี้ใช่ไหมคะ สามารถแสดงความคิดเห็นอะไรได้ อันนี้เราดูในหน้าของเวอร์ชั่นที่เป็นตัวเรานะคะ เดี๋ยว back ออกไปที่หน้าหลักก่อนนะคะ อ่า เราอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้ใช่ไหมคะ วิธีการปิดคอมเมนต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆมาที่ขีดสามขีดตรงนี้ถ้าเป็น iPhone เขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ให้เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะคะ ให้มาเลือกที่โพสต์สาธารณะตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ความคิดเห็นต่อโพสต์สาธารณะ ก็ให้เรามาเลือกตรงเพื่อนตรงนี้นะคะ คนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนเขาก็จะไม่สามารถแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์เราได้ค่ะ แล้วก็ back ออกไปนะคะ back ออกไปนะคะ ไปที่ home นะคะ อ่า เดี๋ยวปุ้ยจะสลับใช้อีกบัญชีหนึ่งนะคะ วิธีการสลับก็เหมือนเดิมอะค่ะ เราก็มาที่ขีดสามขีด ถ้าเรา add บัญชีอื่นไว้เขาก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ปุ้ยจะเลือกเป็นปางอยู่ดีตรงนี้นะคะ ที่เขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับพิมพ์ดวงใจคนนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาค้นหานะคะ พิมพ์คำว่าพิมพ์ดวงใจอะค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่โปรไฟล์เขานะคะ เลื่อนลงมานะคะ อ่า เราจะเห็นโพสต์ตรงนี้ของพิมพ์ดวงใจใช่ไหมคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะทำได้แค่ถูกใจกับแชร์ แต่เราไม่สามารถแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ของพิมพ์ดวงใจได้ เนื่องจากเขาปิดกั้นแล้วก็ตั้งค่าให้เฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่แสดงความคิดเห็นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ไม่ต้องการให้คนที่ไม่ใช่เพื่อน มาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ของเรานะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช anel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ